สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
มาพบกับครูแอมแล้วก็
ครูฝ้ายค่ะ
ค่ะในหน่วยของเล่นของใช้วันนี้นะคะ ครูแอมแล้วก็ครูฝ้ายนะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักกับลักษณะของของเล่นและของใช้นั่นเองค่ะ เด็กๆคะเด็กๆอยากรู้หรือยังนะว่าลักษณะของของเล่นของใช้เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร โอ้โห เด็กๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับลักษณะของของเล่นของใช้นะคะ ก็จะมี 1. พื้นผิวค่ะ พื้นผิวนะคะก็จะมีความแห้ง เรียบ นิ่ม ขรุขระ และก็หยาบค่ะ 2 นะคะก็จะเป็นสีค่ะ
3นะคะก็จะเป็นขนาด ขนาดกลาง ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ค่ะ 4นะคะก็จะเป็นรูปร่างรูปทรงนะคะ จะมีทรงกลม ทรงเหลี่ยม แล้วก็ทรงกระบอกค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักลักษณะของของเล่นของใช้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมเปิดทบทวนด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้ครูฝ้ายแล้วก็ครูแอม มีคำกลอนคำคล้องจองมาฝากด้วยนะคะ ไว้ผู้ปกครองและเด็กๆ สามารถนำไปพูดคุยกันได้นะ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
คำคล้องจอง
ของเล่นของใช้
ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง
พวกเด็กๆต้องเก็บของเข้าที่
ของใช้นานา คุณค่ามากมี
ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย